อือหือ อืม เขาบอกว่าสามารถใส่กระทะได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ แหนมครัวคุณศินะฮะทุกคนฮะตัวดังนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดูนี่ก่อนนะฮะ นี่ คืออันเนี้ยผมทอดแบบไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับทุกคนครับดูดิฮะเห็นไหม ไม่ติดกระทะด้วยนะเออเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนชิมกันก่อน อือหือ อืม เปรี้ยวกำลังดี ผมชอบประมาณนี้ อือหือ อืม อร่อย